คุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเกษตรกรห้ามพลาดเลยเราจะไปดูไร่นาสวนผสมแบบทันสมัยนะครับเขาบอกว่าต้อนรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ
หรือว่า เอ อี ซี นะครับเทคนิคสำคัญของที่นี่นะครับจะมีการเน้นการปลูกพืชผลผลิตที่ตรงกับความต้องการของตลาดนั่นเองนะครับเราติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณพงศิวรรณวิจิตรครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาดู พื้นที่นะครับที่ปลูกเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ เป็นพื้นที่ของพี่บุญเติมครับซึ่งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับและผมจะพาไปพบกับพี่บุญเติมและไปฟังเทคนิคของการทำไร่สวนผสมจนประสบความสำเร็จและเป็นเกษตรกรตัวอย่างในระดับจังหวัดไปแล้วนะครับ คุณเติมศักดิ์บุญชื่นเกษตรกรไร่นาสวนผสมตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นเกษตรกรต้นแบบโดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้ปฏิบัติและศึกษาด้วยตนเองมากว่า สามสิบห้า ปีภายในแปลงภายในแปลงนาไร่นาสวนผสมของตนเองโดยปรับเปลี่ยนที่ดินซึ่งเคยเป็นพื้นที่ว่างเปล่ากว่า หกสิบ ไร่มาทำเป็นไร่นาสวนผสมปลูกพืชหลายชนิดที่มีการเอื้อเฟื้อต่อกันได้มากที่สุด โดยส่วนใหญ่จะพบภายในไร่นาสวนผสมของคุณเติมศักดิ์จะมีการปลูกผลไม้ไม้ยืนต้นพืชผักสมุนไพรผักพื้นบ้านผักป่าผักสวนครัวมะละกอกล้วยและอื่นๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างทำให้คุณเติมศักดิ์และครอบครัวนะครับมีชีวิตอยู่อย่างแบบพอเพียง คุณเติมศักดิ์ยังกล่าวต่อไปอีกว่าสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรควรรู้และเพิ่มเติมคือจะปลูกอะไรให้ได้ผลผลิตและไม่ควรปลูกอย่างเดียวแต่ควรปลูกหลายอย่างผสมผสานกันไปเพื่อลดความเสี่ยงเรียกได้ว่าไร่นาสวนผสมและต้องตรงกับความต้องการของการตลาดด้วย
ต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของเราจะ management ในเรื่องของตลาดนั้นอย่างไร การที่จะเอาพืชผสมผสานในส่วนของแปลงเราไปประสบความสำเร็จต้องอยู่ที่การบริหารการจัดการโดยใช้การตลาดนำการตลาดนำเนี่ยเราจะต้องดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยอยู่ในแปลงผสมเนี่ย ต้องเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยเป็นหลัก ตลาดต้องการอย่างไร นะฮะคุณภาพเป็นอย่างไรผลผลิตเป็นอย่างไรเราจะต้องทำตามตลาดนั้น เช่นตลาดต่างประเทศนะฮะยังยังไม่ถึงในประเทศ มาตรฐานของเขาคือมาตรฐานของความปลอดภัยบ้านเรามีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ถามว่ามาตรฐานเกษตรอินทรีย์นั้นพอเพียงต่อการส่งออกหรือไม่ สิ่งที่เกี่ยวข้องขึ้นกับการตลาดขึ้นมาก็คือเรื่องของการหีบห่อการบรรจุภัณฑ์การคัดขนาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราผลิตของที่ตลาดมีความต้องการสูงและมีของคุณภาพ ตรงต่อ คุณภาพที่เขาต้องการตรงนี้แหละฮะการตลาดจะมาเอง
คุณเติมศักดิ์บอกว่ารายได้อย่างหนึ่งนอกจากผลผลิตที่ได้จากไร่นาสวนผสมของตนเองแล้วนั่นก็คือเวลาใช้ชีวิตอยู่ภายในไร่ได้ออกกำลังกายทำให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจก็เป็นสุขมีความพึงพอใจในสิ่งที่ทำไปสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ที่สนใจได้อย่างชัดเจนและถูกต้องพงษ์พิสิทธิ์อาบสุวรรณถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
ขอบคุณคุณพงศิษฐ์ครับ
คุณผู้ชมคะในวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้